สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อย คดีน้องชมพู่โจรมันเก่ง ปล่อยมันไปดีกว่าจะพยายามหาใครมาเป็นแพะ เปลี่ยนชุดสืบใหม่ มันช้าไปไหมคะ จากคดีมหากาพย์ยาวนาน สาม เดือนกว่าค่ะพี่น้อง เด็กหญิงวัยสามขวบเสียชีวิตปริศนาโดยที่ยังไม่มีสาเหตุยังหาโจรผู้ร้ายยังหาใครเป็นผู้กระทำไม่ได้ที่บ้านกกอกอย่างที่เรารู้ๆกันมา สาม เดือนกว่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะวันนี้ก็ตกร้อยเก้าวันร้อยสิบวันไปแล้วก็ยังไม่ได้ข้อสรุปก็มีการสงสัยนู่นนี่ต่างคนต่างสงสัยสงสัยคนนั้นทีสงสัยคนนี้ทีตำรวจก็ออกพื้นที่ตั้งแต่ต้นจนจบไม่ว่าหมอไม่ไม่ว่าพยาบาลไม่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจอะไรต่างๆก็ออกมาพื้นที่ละค่ะพี่น้องค่ะตามที่เราติดตามข่าวมาสามเดือนกว่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่คราวนี้ก็คือจนณตอนนี้คดีมันก็ยังไปไม่ได้ไปไม่ได้นี่ก็หมายถึงว่ายังไม่เจอพยานหลักฐานยังหาพยานหลักฐานไม่เจอยังหาผลพิสูจน์ออกมาไม่ได้ว่าเกิดจากอะไรยังหาข้อสรุปไม่ได้ว่าใครเป็นคนทำสาเหตุมันจะมาจากไหนที่สำคัญก็คืออย่างที่มาดามหน่อยพูดโจรมันเก่งในเรื่องนี้โจรมันเก่งค่ะพี่น้องคะต้องยกให้มันเลยว่ามันเก่งมากเหตุผลก็คือลงหลายที่ตรวจสอบหลายที่แม้กระทั่งตรวจพิสูจน์หลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเอามาเป็นข้อมูลยืนยันได้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรเสียชีวิตเพราะอะไรด้วยซ้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ที่สำคัญก็คือตอนนี้มันยาวนานมาแล้วมันก็ยังไม่ได้ข้อสรุปตำรวจเองก็ยังไม่ได้ออกมาเผยว่าตกลงคดีมันจะมีแนวโน้มไปทางไหนขณะเดียวกันก็คือเมื่อเช้าก็มีการออกข่าวมาผู้สื่อข่าวแถลงหลายช่องออกมาคงจะเป็นประมาณว่าเปลี่ยนชุดสืบ เปลี่ยนชุดสืบนี่ก็หมายถึงว่าจากชุดเดิมที่มีอยู่ก็คงจะอาจจะไม่แม่นยำหรือเปล่าอาจจะมีนู่นมีนี่มีแบ็กมีบล็อกมีแบ็กหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ค่ะอันนั้นเราไม่รู้ภายในกับเขาแต่เท่าที่รู้นี่ก็คือจะเปลี่ยนมีตำรวจมาพื้นที่มีตำรวจลงมาบ่อยๆมีตำรวจมาสืบมาทราบมาอ่าคลุกคลีอยู่ในหมู่บ้านมาเป็นสายลับอยู่ในนั้นมันก็มีเป็นประจำค่ะพี่น้องค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ยังไม่ได้ข้อมูลว่าจะเกิดจากอะไรเป็นเพราะอะไรขณะเดียวกันก็มีข่าวออกมาว่าจะเปลี่ยนชุดสืบว่าชุดนี้แน่ชุดนี้แน่ชุดนี้เก่งประมาณนั้นนะคะพี่น้องแต่คราวนี้มาดามหน่อยจะ วิเคราะห์วิเคราะห์แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะวิเคราะห์อย่างนี้ค่ะว่า กรณีคดีแบบนี้โอเคนะทางเมืองนอกเมืองนอกนี่คดีใกล้เคียงกันแบบนี้ที่ไม่สามารถที่จะสรุปได้ว่าใครเป็นคนทำเกิดจากอะไรใครเป็นผู้ร้ายใครเป็นโจรใครเป็นคนกระทำในเรื่องนี้มันก็ใช้เวลาอย่างว่าล่ะค่ะบางคดีก็ห้าปีสิบปียี่สิบปีสามสิบปีก็ยังมีทางเมืองนอกเมืองนาเนี่ยถึงสามสิบปีถึงจะสรุปได้มันก็มีค่ะพี่น้องขาแต่ขณะเดียวกันทางเมืองไทยเรากฎหมายหรือการที่พิสูจน์หลักฐานของเราเองมันก็ยังไม่ได้ปิดถึงขั้นนั้นไม่ไม่ได้ถึงขั้นไปที่จะ ถ้าหยุดแล้วอาจจะ เป็นการเงียบหายไปไหมหยุดแล้วอาจจะมีการลบเลือนไปลืมเลือนไปประมาณนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะวิเคราะห์อยากจะวิเคราะห์นี่ถ้าในกรณีที่มีข่าวมาบอกว่าจะเปลี่ยนชุดสืบมาดามหน่อยก็จะให้ข้อสงสัยแบบนี้ค่ะว่า กรณีที่ตำรวจก็พยายามล่ะค่ะก็เข้าใจเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ว่าจะเป็น <coughs> ฝ่ายสืบสวนสอบสวนฝ่าย ได้ข้อมูลทางโรงพยาบาลเองก็พยายามที่จะคอนแทคกันล่ะค่ะว่าต้องการที่จะให้มันเปิดเผยออกมาว่าใครเป็นคนทำแต่คราวนี้ในสิ่งที่มันยาวนานค่ะพี่น้องคะอันนี้มันสามเดือนกว่าแล้วเนี่ยคิดว่าคงจะยากมาดามหน่อยจะให้ให้ข้อคิดหรือไม่ก็วิเคราะห์แบบนี้ค่ะพี่น้องคะคิดว่าการที่จะหาพยานหลักฐานมันยากแล้วอีกอย่างบ้านนั้นมันเป็นหมู่บ้านที่ทุรกันดารมากมันไม่สามารถที่จะไปเช็คหากล้องวงจรปิดหรือหาใครที่ ไปเห็นว่าแม่นยำเพราะว่าเราเองก็แถวบ้านนั้นก็เป็นชาวไร่ชาวนาก็ไม่สามารถที่จะไป มาเห็นว่าเกิดจากอะไรหรืออะไรหรือตามข่าวบางข่าวก็อาจจะเป็นปัญหาว่า มีอิทธิพลมืดมีการธุรกิจสีเทาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไหมคดีมันก็เลยไม่คืบหน้าหรือมีคน background ว่า เป็นคนสั่งการหรือใครเป็นคน ดำเนินการในเรื่องนี้หรือเปล่าอันนี้คือเป็นการสงสัยค่ะพี่น้องคะเป็นการสงสัยที่ว่ามันจะเดินไปทางไหนแล้วเหตุผลว่าสิ่งที่จะได้มาด้วยการพยานหลักฐานหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันน่าจะยากหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้ค่ะพี่น้องค่ะแต่มาดามหน่อยจะมองแบบนี้ว่าถ้าในกรณีที่บอกว่าสามเดือนกว่าเหมือนทุกวันนี้แล้วเนี่ยสามเดือนกว่าจะสี่เดือนไปแล้วเนี่ย ด้วยพยานหลักฐานไม่ว่าจะเป็นหลักฐานบุคคลไม่ว่าจะเป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุไม่ว่าจะเป็นหลักฐานที่ต้องพิสูจน์ ดี เอ็น ดี เอ็น ดี เอ็น เอ สารพัดเนี่ยมันก็จะหายไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะมันก็จะเลือนจะลางหรือไป สัมภาษณ์ไปถามไปสอบไปสืบกับบุคคลพยานบุคคลมันก็จะเหมือนกับว่าเอามันนานไปละสามเดือนกว่าละไอ้คนที่แต่ก่อนหน้านั้นก็จะให้ปากคำกับชุดแรกว่าเป็นแบบนี้คนที่มาสัมภาษณ์ว่าชุดแรกเป็นแบบนี้แบบนี้นะแต่พอมันสามเดือนกว่ามาแล้วนี่เขาก็จะหลงจะลืมละค่ะพี่น้องค่ะคนที่หนึ่งละแต่ก่อนอาจจะเป็นคนที่อยากให้ปากคำแต่ต่อมาก็คงจะเป็นประมาณว่าเออมัน นานไปแล้วมันมันน่าเบื่อแล้วหรือไม่อยากจะติดตามแล้วมันก็กลายเป็นว่าบางทีการให้ข้อมูลอาจจะผิดเพี้ยนค่ะพี่น้องอันนี้คือมาดามหน่อยวิเคราะห์วิเคราะห์ให้ฟังว่า ถ้ามันนานเกินไปตอนนี้มันก็สามเดือนกว่าการที่เป็นพยานบุคคลที่จะไปสืบกับบุคคลเนี่ยหรือไม่ก็ ดี เอ็น ดี เอ็น เอ กับการที่อยู่ใครใกล้ชิดอยู่ที่ไหนอะไรยังไงที่จะต้องเอาคดีมารื้อฟื้นใหม่มาดามหน่อยคิดว่ามันคงยากแล้วค่ะพี่น้องคะอันนี้คือเหตุการณ์ทั้งหมดนี่คือโจรมันเก่งค่ะพี่น้องคะโจรมันเก่งแต่คราวนี้สิ่งที่สิ่งที่อยากแนะนำก็คือไม่อยากให้พยายามที่จะบอกว่าโอเคตอนนี้โจรมันเก่งแล้วล่ะนับว่ามันเก่งแล้วล่ะเพราะว่าพยานหลักฐานมันทำลายหลักฐานหลักฐานอะไรที่สามารถที่จะเอามาเป็น หลักฐานทุกอย่างมันทำลายหมดแล้วหรือไม่ก็มันหาไม่เจอแล้วมันไม่สามารถที่จะหาพวกนั้นมาเป็นพยานมาเป็นหลักฐานได้เนี่ยเพราะว่าที่สำคัญก็คือตอนนี้มันก็สามเดือนกว่าแล้วเนี่ยมันยากค่ะพี่น้องขาแล้วก็มันเหมือนกับว่าการที่เราจะไปเปลี่ยนชุดมาทำเปลี่ยนชุดมาทำเนี่ย การให้ปากคำแต่ละคนมันก็จะเปลี่ยนไปก็จะเพี้ยนจะรื้อฟื้นเอาคดีขึ้นมาจากที่ตั้งแต่ต้นจนจบไหมคนนั้นว่าเออตัวอักษรย่อซอตอยอขึ้นมาสารพัดว่าใครเป็น background ใครเป็นนู่นเป็นนี่อยู่นี่มันมันก็คงจะยากแต่คราวนี้มาดามหน่อยอยากจะบอกว่าไม่ ไม่อยากจะให้เหมือนกับว่าเออโจรมันเก่งปล่อยมันไปเถอะแต่ที่สำคัญก็คือ อย่าพยายามหาซึ่งถ้าให้มาดามหน่อยพูดก็คือ พยายามหาใครเป็นแพะมา ให้มันรับผิดชอบในเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการว่าปล่อยไปดีกว่าดีกว่าจะพยายามหาแพะหาใครสักคนมาเป็นแพะหน่อยพี่มาดามหน่อยคิดอย่างนี้ค่ะพี่น้องคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งละมันนมนานบ้านเราก็เป็นบ้านนอกธรรมดาคงจะไม่มีกล้องไม่มีกล้องไม่มีนู่นไม่มีนี่แม้กระทั่งเอากล้องหน้ารถไปถ้ารถของเอ่อน้าเขาบอกว่าจอดจอดรถอยู่ข้างบ้านประมาณนั้นน่ะถ้ารถมันไม่สตาร์ทก็เหมือนกับว่าอ่ากล้องมันไม่ทำงานหรือ ไอ เขาเรียกอะไรอ่ะมันเสียไปเป็นปีสองปีแล้วประมาณนี้น่ะมันนี่มันก็คือข้อมูลทั้งนั้นที่เป็นข้อมูลที่คนนั้นข่าวลือคนนี้ข่าวลือตำรวจเองก็พยายามที่จะหาแต่มันก็หาไม่ได้มันก็ยังเจอไม่ได้นั่นนะคะพี่น้องค่ะแต่คราวนี้เราก็เลยบอกว่าถ้าสมมติว่าเป็นแบบนี้แล้วปล่อยให้ไปแล้วก็อาจจะสืบลับๆหรือไม่ก็ต่อนานใช้เวลาอีกหน่อยนึงเราก็สืบลับๆไปอาจจะมีข้อมูลโผล่ขึ้นมาหรืออะไรยังไงก็เป็นหน้าที่ของตำรวจไปแล้วก็พยายามแต่คราวนี้ก็คืออยากจะฝากเตือนค่ะพี่น้องค่ะอันนี้อยากจะฝากเตือนในกรณีที่เรื่องนี้เรื่องนี้คดีของน้องชมพู่เนี่ยให้เป็นประวัติศาสตร์เลยว่า การที่มีลูกมีหลานมีอะไรต้องดูแลแล้วที่สำคัญตอนนี้ยังจับโจรไม่ได้โจรตัวจริงมันอาจจะหัวเราะเยาะอยู่โจรตัวจริงมันอาจจะโน่นนี่หรือมันกำลังจะ เพ่งเล็งใครอีกที่จะทำแบบนี้หรือจะทำการอะไรอีกแบบนี้เราก็ต้องดูแลค่ะพี่น้องคะดูแลลูกหลานของคนทุกคนแต่ละคนอย่าให้ห่างสายตรงสายตาพยายามอย่าประมาทค่ะเพราะว่าเหตุการณ์นี้คือโจรมันเก่งพอโจรมันเก่งแล้วเราเองก็ไม่รู้ว่าการที่โจรมัน เอาเด็กหญิงไปฆ่าแกงเพราะ ถ้าให้มาดามหน่อยพูดมาดามหน่อยก็จะบอกว่าเด็กสามขวบไม่สามารถที่จะเดินไปเสียชีวิตบนเขาได้หรอกค่ะพี่น้องค่ะมันต้องมีคนมาเอาอันนี้คือข้อแรกเลยที่มาดามหน่อยฟันธงไปเลยว่ามันต้องมีคนอุ้มขึ้นไปล่ะค่ะอุ้มขึ้นไปนี่อาจจะเป็นการประมาณว่าเรียกค่าไถ่หรือ แกล้งกันหรือธุรกิจมืดธุรกิจเทาหรืออะไรก็ตามเราไม่รู้ตรงนั้นแต่ที่สำคัญก็คือถ้าจะบอกว่าเด็กเดินขึ้นไปแล้วอดข้าวอดน้ำอยู่ตรงนั้นเสียชีวิตเองมาดามหน่อยก็ ไม่ไม่เชื่อไม่มีความคิดในตรงนั้นยังไงก็ต้องหนึ่งละอาจจะเสียชีวิตข้างล่างแล้วอุ้มขึ้นไปทิ้งหรืออุ้มขึ้นไปแล้วอาจจะไปปล่อยเสียชีวิตประมาณนั้นเพราะว่าเหตุการณ์ที่ตั้งแต่ต้นจนจบนี่ก็คือตั้งแต่แรกที่เห็นเด็กไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลยแล้วที่สำคัญพ่อแม่เขาก็บอกว่าเด็กถอดเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าเองไม่ได้นี่เป็นข้อข้อคิดข้อสังเกตค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเด็กสามขวบบางคนบางครอบครัวโอเคอาจจะใส่เสื้อผ้าได้ถอดเสื้อผ้าได้แต่แม่ของเขานี่บอกมาตรงๆว่าตั้งแต่แรกที่เกิดปัญหาเขาก็บอกว่าลูกเขายังถอดเสื้อผ้าไม่ได้เองนั่นก็เท่ากับว่าตอนที่ไปเจอศพน้องนี่ก็คือไม่มีเสื้อผ้าแล้วแถมเสื้อผ้าก็ไม่ได้อยู่ตรงบริเวณนั้นนั่นคือสิ่งที่โจรมันเก่งค่ะพี่น้องพอโจรมันเก่งแล้วเราก็ไม่รู้ว่าการที่มันทำแบบนั้นจุดประสงค์อะไรมีอะไรมีแรงจูงใจอะไรที่ทำให้โจรมันทำแบบนั้นเราไม่รู้แต่เราก็ต้องกลับมาหาพี่น้องประชาชนของเราเอง ไม่ว่าคนหมู่บ้านกกอกเองหรือว่าใกล้เคียงก็ควรที่จะข้อที่หนึ่งก็คือดูแลลูกหลานให้ดีที่สุดอย่าให้คลาดสายตาอย่าให้ห่างต้องพยายามเพราะว่าคนที่กระทำอยู่ตอนนี้โจรเนี่ยเราไม่รู้มูลเหตุเราไม่รู้สาเหตุว่าที่ทำเพราะอะไรแต่จริงๆแล้วเด็กสามขวบมันก็ไม่น่าจะเกิดกับเด็กขนาดนั้นโอเคถ้าเดินไปตกน้องตกน้ำหรือเดินไปตกคงตกคลองอะไรหรือหลงป่าไปก็คือไม่ไกลนั่นก็คือยังพอรับได้ค่ะพี่น้องคะแต่เหตุการณ์นี้ก็คือเขามันสูงชันขึ้นไปอยู่แล้วบางคนก็บอกพบศพอยู่สองกิโลสามกิโลสี่กิโลห้ากิโลก็ว่าไปแต่ที่แน่ๆก็คือเด็กสามขวบคิดว่ายังไงก็ไม่สามารถที่จะเดินขึ้นได้แต่คราวนี้คือเขาบอกว่าจะมีการรื้อฟื้นคดีมาสอบใหม่หรือมาเอาใหม่มาทำใหม่แล้วก็เปลี่ยนชุดใหม่มาทำเพราะว่ามีการสงสัยคนนั้นทีคนนี้ทีนี้ทีแต่มาดามหน่อยออกมันคิดว่ามันช้าไปไหมคะเพราะว่าเหตุผลก็คือมันห่างมาแล้วสามเดือนสี่เดือนแล้วเนี่ยถ้าไปควานหาถ้าไปเค้นหาถ้าจะไปหาอีกทีก็ คิดว่าเป็นการพยายามที่จะหาแกะหาแพะมาหรือเปล่าเราไม่รู้ อันนี้คือเป็นห่วงค่ะพี่น้องคะแต่ที่สำคัญก็คือทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยอมรับข้อที่หนึ่งก็คือโจรมันเก่งค่ะพี่น้องคะข้อที่สองก็คือชาวบ้านจะต้องดูแลต่อไปนี้ถ้าถ้ามันสรุปไม่ได้จริงๆ จะแขวนคดีจะหยุดคดีจะยุติหรือจะสืบต่อหรือจะเปลี่ยนชุดอย่างที่พูดอย่างที่ข่าวออกมาเนี่ยก็ก็ก็ทำได้ก็ไม่มีปัญหาค่ะพี่น้องคะแต่เราเองเอ่อพี่น้องประชาชนก็ต้องดูแลลูกหลานค่ะพี่น้องคะอย่าให้มันเกิดประวัติศาสตร์ขึ้นอีก เพราะว่าก็อย่างที่บอกโจรไม่รู้ว่ามันคิดอะไร ที่มันทำเพราะอะไร มันบ้ากามบ้าหืนบ้านู่นว่านี่เราก็ไม่รู้ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเด็กมันเสียชีวิต แต่ทางโรงพยาบาลที่ผ่าพิสูจน์เขาก็บอกแล้วว่าไม่มีการละเมิดทางเพศเราก็โอเคเราก็โล่งใจไปทีแต่ที่แน่ๆก็คือเราไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรสาเหตุอะไร แรงจูงใจอะไรที่ทำกับเด็กแบบนั้นนะคะพี่น้องเนาะก็ให้ระวัง อันนี้ก็อยากมาเล่าสู่ฟัง เพราะว่าเท่าที่ได้ยินข่าวนี่ก็คืออาจจะเปลี่ยนชุดใหม่เพื่อที่จะเอาชุดเก่าออกเอาชุดใหม่มา แล้วก็มารื้อฟื้นคดีใหม่ทำใหม่อะไรพวกนี้ ก็มาดามหน่อยก็เป็นห่วงว่า โจรมันเก่งก็ปล่อยมันไปเถอะอย่าพยายามเฟ้นหาหรือไม่ก็พยายามที่จะหาใครใครใครที่มาเป็นแพะรับบาปประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะโอเคนะคะ ก็ติดตามค่ะติดตามข่าวว่าเหตุผลที่ เขาจะออกมาแถลงหรือเหตุผลคิดว่าตำรวจคงออกมาแถลงล่ะค่ะว่าโอเคคดีนี้ต้องทำแบบไหนอะไรยังไงพวกเราก็รออยู่โอเคนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ